จังหวัดนครพนมนะครับทีมงานโตโน่นะฮะเพิ่นก็นำทีม One Man the River and the River นะครับส่งมอบอุปกรณ์และก็เครื่องมือเครื่องไม้ทางการแพทย์รอบแรกให้ที่โรงพยาบาลนครพนมครับ ที่โรงพยาบาลจังหวัดนครพนมนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับและก็เสียงหัวเราะพร้อมทั้งความสุขของคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนของชาวจังหวัดนครพนมนะครับที่มารอต้อนรับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับเพิ่นก็เป็นดารานักร้องนักแสดงชื่อดังนั่นแหละครับและกะคณะนะครับผมที่ได้เดินทางมาส่งมอบอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์รอบแรกนะครับที่มีการจัดซื้อให้กับโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมรวมมูลค่ากว่า สิบเก้า ล้านบาทนะครับจากการทำกิจกรรม One Man and the River นะครับหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาที่จังหวัดนครพนมนะครับด้วยการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนจัดหาซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งโขง สำหรับงานนี้นะครับนายโตโน่ภาคินนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวว่า ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลนะครับทุกคนที่ได้เลือกอาชีพนี้มาดูแลทุกคนนะครับซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนได้ใช้ เฮาบ่มีทางรู้เลยครับว่าผู้ใดสิเจ็บป่วยตอนใดแต่แม้นว่ามื้อนี้จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นแต่ทุกท่านก็ยังต้องเหนื่อยเพื่อดูแลทุกคนประชาชนทุกคนอยู่ และที่สำคัญนะครับคือต้องขอบคุณทีมหวายทีมพายและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่เชื่อมั่นและทำกิจกรรมร่วมกันจนประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำใจคนไทยทั้งประเทศไทยและประเทศลาวนำนะครับสิ่งนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาลทุกๆคนได้รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่เฮาทุกคนได้มอบให้ในเวลาที่เมื่อยเวลาที่ต้องรับกับคนไข้จำนวนมากๆซึ่งศูนย์หัวใจและหลอดเลือดสมองแห่งนี้นะครับเกิดขึ้น จากการที่ได้เห็นว่าโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมต้องการเตียง ไอ ซี ยู เด็กหนึ่งเตียงนะครับและการที่คุณหมอทั้งสองฝั่งนะครับ ได้ร่วมกันโหวต ซอยกันคิดว่าสิ่งนี้มีความจำเป็นอีหลีนะครับหลังจากที่ได้รู้จำนวนเงินที่ประชาชนทุกคนได้ร่วมกันบริจาคมาเพราะนั่นหมายถึงว่า เมื่อเลือกศูนย์หัวใจและหลอดเลือดสมองหน่วยงานอื่นๆกะสิได้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์น้อยลงนะครับแต่ทุกท่านนี่ก็ยอมเสียสละ เพื่อที่สิได้ศูนย์แห่งนี้มาซอยกันดูแลพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับที่นับจากนี้เนี่ยสิมีคนสูงอายุเพิ่มมากขึ้นและมีการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคหัวใจพร้อมทั้งโรคหลอดเลือดนี่สูงมากขึ้นทุกๆปีนำโดยเงินบริจาคที่ได้มานะครับก็สิมีการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ให้ทางโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมรวมมูลค่ากว่าหกสิบกว่าล้านบาทนะครับส่วนฝั่งลาวก็อีกประมาณยี่สิบกว่าล้านบาทและมื้ออื่นนะครับเพิ่นก็สิเดินทางไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาลทางฝั่งลาวรวมไปถึงกิจกรรมเตะฟุตบอลกระชับมิตรหม่องนั่นนำ
ค่ะ ในด้านของนายแพทย์ธนสิทธิ์ไพรพงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนม เพิ่นบอกว่างานนี้ต้องขอบคุณคุณโตโน่และก็ทีมงาน ที่ได้มาร่วมสร้างกิจกรรมดีๆ จริงๆแล้วนะคะลำพังงบประมาณของรัฐบาลก็มีปริมาณที่จำกัดต้องกระจายไปทุกๆกระทรวง ในแง่ของการให้บริการนะคะหลายท่านก็มีส่วนร่วมในการที่จะมาเกื้อกูลเอื้อเฟื้อ และก็มอบกำลังใจให้กับทุกคนโดยเฉพาะคนไข้ที่ยากไร้ในส่วนของจังหวัดนครพนมนะคะ ปัญหาเรื่องของหัวใจก็เป็นปัญหามาหลายปีแล้ว การส่งต่อก็ยาก กว่าจะเข้าถึงบริการก็ต้องพ้นระยะ Golden Period นะคะ หรือว่าช่วงเวลาของการฟื้นฟูของผู้ป่วยไปแล้ว ฉะนั้นการที่เฮามีเครื่องมืออยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นการการันตีได้นะคะ ว่าผู้ป่วยจะได้รับการรักษาตามมาตรฐาน รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีความมั่นอกมั่นใจ ว่าเมื่อเกิดเหตุก็มีทีมแพทย์สามารถรับมือได้ รวมทั้งเครื่องมือที่ใช้ก็สามารถที่จะพัฒนาไปในเขตที่ซับซ้อนได้หลายขึ้น ซึ่งก็มีหมอที่ชำนาญนะคะ หลายคนสามารถที่จะขยายบริการได้หลายขึ้น อีกทั้งในอนาคตก็ยังจะสามารถนะคะผ่าตัดเปิดหัวใจได้ที่จังหวัดนครพนม ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดเล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้น แต่ก็จะตอบโจทย์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอนนั่นเองค่ะ